ล่าสุดนั้นลิซ่าแบล็คพิ้งเดินทางถึงเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และด้วยความหล่อเท่ของลิซ่านะครับสื่อเกาหลีเนี่ยก็พากันลงลิซ่าอย่างดุเดือด แฟนๆก็คาดการณ์นะครับว่าเธอเนี่ยน่าจะไปรอการปล่อยเพลง ในวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าช่วง 3 วันที่ผ่านมานี้เนี่ยก่อนที่ตัวของลิซ่าแบล็คพิ้งนั้นจะกลับมาที่เกาหลี ตัวของลิซ่านั้นนะครับได้สลับเมืองจากเมืองนีสในประเทศฝรั่งเศสมาเป็นเมืองปารีสแทน ก็น่าจะเป็นการกลับมาเพื่อเตรียมตัวกลับเกาหลีนะครับเพราะว่าในตอนขามาเนี่ยลิซ่าก็ลงที่ปารีสก่อนก่อนที่จะไปเมืองนีสและก็แน่นอนตอนที่ตัวลิซ่านั้นนะครับมาอยู่ที่เมืองปารีสตัวของลิซ่านั้นได้พบปะกับเหล่าแฟนคลับมากมายเลยนะครับจนเหล่าแฟนๆนั้นรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกปลื้มใจที่ตัวลิซ่าเนี่ยเป็นกันเอง และแค่เป็นกันเองยังไม่พอนะครับตัวลิซ่าเนี่ยก็ดูสดใสมากๆด้วย ก็มีบางคนนะครับบอกว่าลิซ่าเนี่ยอาจจะจัดเวลาไว้ ก็คือช่วงเวลาที่ลิซ่าไปเมืองนีสช่วงแรกๆนะครับก็คือเธอนั้นจะหายไปเลย เหมือนแบบว่าไปพักผ่อนให้เต็มที่นะครับไม่ยุ่งกับโลกโซเชียลอะไรแบบนี้ และหลังจากนั้นพอมาในช่วงสุดท้ายปั๊บเธอนั้นก็มาโพสต์แล้วก็เริ่มกลับมานะครับอัปเดตในโลกโซเชียลอีกครั้ง และยิ่งพอมาถึงเมืองปารีสนะครับเธอนั้นเริ่มปรากฏตัวขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเป็นแฟนคลับหรือคนทั่วไปในปารีสนะครับก็สามารถเห็นลิซ่าได้มากขึ้น แถมลิซ่านั้นยังเป็นกันเองจนสามารถขอลายเซ็นได้ถ่ายรูปได้ เพราะแบบนั้นนะครับบลิงในปารีสเนี่ยเลยได้ลายเซ็นของลิซ่าหลายคนเลย ประมาณนี้นะครับก็สรุปว่าการไปฝรั่งเศสครั้งนี้เนี่ยทำให้ลิซ่านั้นมีความสุข ในส่วนของบลิงในปารีสนะครับก็มีความสุขเช่นกันที่ได้ถ่ายรูปกับลิซ่าได้ลายเซ็นลิซ่าแต่ก็ยังว่านะครับตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่ลิซ่านั้นต้องกลับเกาหลีแล้วทำให้เมื่อไม่นานมานี้นะครับตัวสื่อเกาหลีเนี่ยก็ได้ไปรอลิซ่าที่สนามบินในเกาหลีนะครับเพื่อรอลิซ่าเนี่ยกลับมาถึงเกาหลี และหลังจากนั้นไม่นานตัวลิซ่านั้นก็ถึงเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินทางกลับมาถึงโดยสวัสดิภาพ และพอมาถึงนะครับความซนและความน่ารักก็ยังไม่หมด ตัวของลิซ่าเนี่ยได้ทำการโชว์เสื้อของเธอนะครับเป็นเสื้อมัดย้อม โดยทำการจับเสื้อของตัวเองแล้วดึงขึ้นมา นั่นก็เพื่อให้ทุกคนนะครับสามารถเห็นชื่อของลิซ่าได้ ถือว่าการโปรโมทของลิซ่านะครับสามารถอยู่ได้ทุกที่เลย ใช้สื่อที่มารอคอยตัวเธอเองเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ซึ่งตอนนี้นะครับในข่าวของสื่อเกาหลีเนี่ยก็ได้มีลิซ่าเต็มไปหมด ก็ในเมื่อตัวลิซ่านะครับเดินทางมาถึงเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหล่าบลิงเนี่ยก็อยากให้ลิซ่านะครับนอนพักผ่อนให้เต็มที่ ซึ่งก็คาดว่าตัวลิซ่าเนี่ยน่าจะกลับเกาหลีนะครับมาเพื่อรอโปรโมท อันนี้เนี่ยก็ไม่สามารถรู้ได้จริงๆนะครับว่าตัวลิซ่าเนี่ยจะได้โปรโมทจริงไหม แต่ที่สำคัญเนี่ยตัวลิซ่าน่าจะรอถึงวันศุกร์นี้แน่นอน เพราะเป็นเวลาการปล่อยเพลงใหม่ของเธอนะครับกับ DJ Snake กับโอซูน่าแล้วก็เมแกน เพราะฉะนั้นรอวันศุกร์นี้ได้เลย โอเคครับในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีใครหลายคนเริ่มถามแอดมินมาแล้วว่าวง Blackpink เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างในปลายปีนี้สำหรับงานวงนะครับตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีอะไรที่เป็น Official และออกมาจากปากของ YG เลย ในส่วนของงานของ member รายบุคคลนะครับใหญ่ๆที่มีการยืนยันแล้ว ใกล้สุดก็คือ Lisa collab นี่แหละครับ ในส่วนที่ไกลออกไปหน่อยแต่ก็ยังคงอยู่ในปลายปีนี้อยู่ก็คือซีรีส์ Snowdrop ของพี่ Jisoo นะครับที่จะออกมาในเดือนธันวาจะถูกปล่อยมาในทางแพลตฟอร์มของ Disney Plus นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นของใครหลายๆคนเนี่ยก็คาดการณ์ว่างานวงของวง Blackpink นั้นจะกลับมาเดินในช่วงต้นปีหน้า ให้ทำการเว้นระยะห่างจากโซโล่ของลิซ่าแล้วก็ collab ของลิซ่านะครับ และในช่วงกลางปีหน้าถึงปลายปีหน้านะครับก็อาจจะปิดด้วยโซโล่ของพี่ Jisoo เลย พอเป็นแบบนั้นเนี่ยสมาชิกของ Blackpink นะครับก็จะครบ 4 คนแล้วสำหรับการที่พวกเธอแต่ละคนนั้นมีเพลงโซโล่เป็นของตัวเอง โอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถือได้ว่านับถอยหลังยังไม่กี่วันแล้วสำหรับการปล่อยเพลงของลิซ่าก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ